สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงวันนี้เราไปไหนกันน้องโรม
Mixue
Mixue จากที่มีการคอมเมนต์เรียกร้องมานะครับ มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอยากให้ ช่องเราเนี่ยไปรีวิวอะไรนะ ร้านไอศครีม Mixue เป็นร้านเปิดใหม่ สไตล์ไต้หวันนะครับ วันนี้ พวกเราก็จะ ไปทำตามคำขอของ
คอมเมนต์
FC ใช่ไหมที่คอมเมนต์เรามา โดยเราจะลองพาทุกคนไปดูบรรยากาศร้าน แล้วก็ลอง สั่งไอติมมากินดูซิว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ไม่รู้รสชาติมันจะเหมือนไอติมเจ้าอื่นที่เราเคยกินมาหรือเปล่าใช่ไหมครับน้องโรม
ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
โอเค
เนี่ยเนื่องจากว่าร้านไอติมเนี้ยมันอยู่ใกล้บ้านเราใช่ไหมครับน้องโรมเราก็เลยจะเดินไปเลยเนาะ
ได้
อยู่ห่างจากบ้านเราน่าจะประมาณสักแค่เท่าไหร่400 เมตร500 เมตรแค่นี้เอง
ไม่ไหวแล้วน้องกลับบ้านก่อนนะ
เอาไป เฮ้ย อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว อันนั้นทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมาถึงร้านแล้วซึ่งบริเวณนี้ก็มีร้านหลายร้านเปิดใหม่เลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยู่ไม่ไกลจากถนนจันทน์เนาะก็มาลองดูได้เนี่ยมีร้านจันเจริญ ขายอาหารจีนติ่มซำซาลาเปาขนมจีบเนี่ย ร้านอะไรนะติ่งไข่โฝ ก็สไตล์แบบอาหารเหลาของ อาหารจีนเนี่ยก็มาลองดูกันได้นะครับเพื่อนๆ
จีน
และก็ในที่สุดเราก็มาถึงร้าน Mixue ที่เรา จะลองดูดี ร้านไอติมสไตล์ไต้หวันนะครับ ไป ดูนะครับอ๋อ ตกแต่งก็ดูน่ารักดีนะ เห็นไหม บรรยากาศในร้านชิลๆนี่ โลโก้ เป็นรูปมนุษย์หิมะ เอ๊ะ เป็นไงทุกคนร้านใช้ได้นะบรรยากาศดูดีเลย แหมทางนี้ก็มี
ขอเป็นไอติมโคนนะป๊า
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามีเมนูไหนน่ากินบ้าง ส่วนใหญ่ร้านนี้ก็คือเน้นไอติมเนาะกับน้ำมาดูเมนูกันนะครับโอ้มีหลายอย่างเลยดูน่ากินเลย เอาอะไรดี เอาเป็นไอศครีมวัฟเฟิลโคน หนึ่ง ครับแล้วก็เป็นตัว ไหนอีกดีนะ เชค เอาเป็นมี mango sundae ใช่ไหมครับ เอา mango sundae หนึ่ง เอาเท่านี้ก่อนครับลองดูก่อนนะทุกคน นี่ครับ โอ้นี่ร้านก็ตกแต่งน่ารักเลยเนาะ ตกแต่งไปด้วย ตุ๊กตามนุษย์หิมะ
ออเดอร์มาออเดอร์อะไรอ่ะ ไม่ไหวแล้ว Hey yo, is that something really so? มารอด้วย ได้ยังเนี่ยไม่ไหว
195ครับน้องลมรับเลย
ยา
ว้าวได้แล้วไอติมโคนโอ้ยโคนมันใหญ่สะใจมากเลยนะทุกคนดูสิ
ยา มีที่นั่ง
ใหญ่ดีเนาะเอออ่ะไปนั่งลูกไปนั่ง
ยืนกิน
โอ้
โอเค let's try
ลองชิมดูหน่อยสิครับลองว่ามันอร่อยอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า ใช้ได้ไหม
หอมนม
หอมนม
มาลองกินบ้างเลย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง นะ และแล้วก็ได้กินไอติมโอ้แต่มันละลายเร็วเนาะเนื่องจากว่าอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ god
รสชาติถูกใจไหมลูก ใช้ได้เนาะ เออ นี่
ป้าต้องลองกินบ้างเลย
มา เอามาลองหน่อยสิ อืม เหมือนกับไอเนี้ยครับ ไอศกรีมไม่ใช่ไอศกรีมท็อฟฟี่นมอ่ะตากระต่ายอ่ะ
อ๋อ
อืมใช่ไหมนมเคยกินไหม ตากระต่ายของจีนอ่ะ อร่อยหอม หอมนมมากเลย
แต่ละลายเร็ว
อืมแต่มันละลายเร็ววันนี้ อากาศมันเย็น
ไม่ใช่เย็นร้อน
<laughs> อากาศมันร้อนใช่โอ้ สงสัยหิวไอติมจนเบลอละ นะมาลองดู
Yes
ถ่ายป๊าป๊าแป๊บนึงนะ นี่แล้วของป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าสั่งเป็นสตรอเบอรี่ซันเดย์ดูสิ อืม หอมอ่ะ หอมสตรอเบอรี่ ไอศครีมก็อร่อย อืม กินแล้วชื่นใจมากเลยเหมาะกับบรรยากาศร้อนๆแบบ นะทุกคนมาลองดูได้นะครับ ที่ร้านชื่อ Mixue นะสาขาถนนจันทน์อยู่ใกล้ๆกับแยกถนนจันทน์ ตัดกับถนนสาธุประดิษฐ์ นะครับ